สวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผม X จากช่อง RESOUVE Shop นะครับ แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายที่ผมจะพาไปดูสินค้า OTOP ตกหล่นที่ผมสัญญากันไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลย หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีค่ะ ไอรินค่ะ เป็นตัวแทนจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนพืชพันธุ์พัฒนาค่ะ จังหวัดลพบุรีค่ะ อยู่ใกล้เขื่อนป่าสัก ก็เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ paint จากน้ำยางกล้วยค่ะ น้ำยางกล้วยเราก็จะตัดจากเครือกล้วยหรือว่าหัวปีนะคะ ลองแล้วก็นำมา paint ค่ะ ก็จะได้ลวดลายแบบนี้นะคะ ก็จะมีหมวกกระเป๋าถุงหิ้วแก้วนะคะ ราคาเริ่มต้นหนึ่งร้อยบาทเลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นอย่างเช่นใบนี้ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าชื่อรุ่นอรุณวิไลก็เป็นสินค้าดีเด่นของจังหวัดลพบุรีปีนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเสื้อคลุมปีกอย่างด้านหลังค่ะอันนั้นก็จะเป็นชื่อรุ่นไทยบียอนค่ะ ก็มาประกวดโครงการ เค พี โฟร์ ด้วยค่ะ
ครับ
จากน้ำยางกล้วยติดทนค่ะซักได้ค่ะ สีจากธรรมชาติค่ะ
ฝากอะไรถึงผู้ชมไหมครับ
สามารถติดตามได้ที่เพจวิสาหกิจชุมชนพืชพันธุ์พัฒนานะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นจังหวัดพิจิตรนะคะ ค่ะ เป็นสินค้านวัตกรรมผลิตจากขนหมูป่าธรรมชาติภูมิปัญญาไทยของอำเภอวชิระบารมีเรานำขนหมูป่าตัวเนี้ย มาทำหวีทรงสมัยใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชมกันนะคะ พี่รถตั้งชื่อหวีนี้ว่าหวีไม่ง้อไดร์ เพราะว่าไม่ต้องใช้ความร้อนค่ะเราใช้ระบบไฟฟ้าสถิตเดี๋ยวเราจะมาทำผมให้กับนางแบบสุดสวยของเรานะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาชมค่ะน้องเข้ามาชมนะคะ ตอนนี้อ่ะก็คือ หวีพี่โรสจะมีหลากหลายรูปแบบนะคะ อันดับแรกเลยขออนุญาตใช้เป็นแปรง แปรงตัวนี้เป็นพื้นฐานหวีที่เด็กๆก็ใช้ได้ค่ะ มาลองดูกัน ผมที่พันกันผมเสียจะหวีออกง่ายมากเลยค่ะ ผมจะลื่นเงาเห็นไหม เนี่ยไม่สะดุดเลยเงามาก อ่ะคุณลองเอามือลูบดูสิคะว่าผมนุ่มจริงไหม นุ่มไหมคะ
นุ่มนุ่ม
ผ่านแล้วก็เช็คเลยค่ะ ไม่มีไม่มีผมร่วงนะคะ ทีนี้เราจะจัดทรงนะคะ สาวแฟชั่นสุดสวยของเรา ไม่ต้องง้อไดร์ จัดทรงโดยไม่ต้องง้อไดร์ มีรายแรกรายเดียวในประเทศไทยนะคะ ของพี่โรสเท่านั้น นะคะ เป็นทรัพย์สินทางปัญญานะคะ เห็นไหมคะลอนสวยมากเลยเป็นไงลอนสวยมากเลยค่ะ
จริงเหรอ
อ่ะทีนี้
อุ้ย จริงด้วยอ่ะ
เห็นไหมคะข้างนี้ทำลอน
อ่า
ลูกค้าส่วนใหญ่จะทำลอนด้วยนิ้วด้วยลอนไฟฟ้า แต่ของเราเป็นนวัตกรรมขนหมูป่าจะทำให้ผมสวยแล้วก็ไม่ร่วง มาเจอนวัตกรรมตัวที่สองกันต่อ น้องชื่อหวีเย็นจัง หวีมหัศจรรย์เย็นวูบวาบ
หนึ่ง ยังรู้บ้างเลยอ่ะ
อันนี้ เย็นวูบวาบอันนี้ลูกค้าเป็นคนตั้งชื่อให้นะคะ
โอเค
ไอเย็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน
อ่า
ที่เห็นไม่เย็นนะคะแต่ที่นี่เราเป็นไงบ้างคะ
อ่า โอ้เย็นเย็นเย็นอยู่น้ำแข็งเลย
ดูหน้าเลยค่ะ ว่าเย็นนะแสดงที่ว่าความ
เย็นค่ะเย็น เย็นค่ะเหมือนน้ำแข็งอยู่บนหัว โอ้แม่
ค่ะ ก็คือเย็นมาก
ขนลุกอ่ะ
อันนี้หวีได้ผมเปียกผมแห้งนี่ช่วยในเรื่องของคลายเครียดผ่อนคลายเย็นสบาย ซึ่งขนหมูป่าเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยลืมเลือนและมองข้าม ซึ่ง เป็นเป็นเหมือนขยะอะค่ะ แต่เรานำภูมิปัญญาไทยตรงนี้ไม่ให้สูญหายไป ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของอำเภอวชิระบารมีเรา จึงนำนำทำมากับหวีที่เปลี่ยนแปลงด้วยทรงรูปลักษณะที่ให้ทันกับเทรนด์คนรุ่นใหม่ ตอบโจทย์วัยวัยที่วัยทำงานวัยรุ่นนะคะ แล้วก็ วัยที่เป็นผู้สูงวัยนะคะ ก็มีรายแรกรายเดียวในประเทศไทย เราจดทรัพย์สินทางปัญญาแล้ว ช่วยกันอุดหนุนชุมชนไทยนะคะ สินค้าไทยคนไทยอยู่ได้ ต้องขอบคุณนะคะ แล้วก็อยากให้ลองค่ะ อยากให้มาลองดู แล้วก็อยากให้ลองสั่งเลยนะคะ ว่าสินค้าไทยเราเนี่ยขายคุณภาพล้วนๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์สั้นๆได้ไหมครับ ครับ อยากสอบถามถึง อยากให้ลุงแนะนำตัวเป็นแบบ สั้นๆนะครับแนะนำตัวว่าชื่ออะไรทำอะไรบ้างแล้วก็ เป็นมายังไงถึงมาทำ OTOP ตรงเนี้ยครับผม
ก็ ผมในนามของร้านกะลาเกาะเต่า อ่ามีแรงบันดาลใจที่มาทำตัวนี้ก็ ทางท้องถิ่นนี้จะมีวัสดุ วัสดุนี้เหลือใช้นี่เยอะมากครับ แล้วก็เอามาประยุกต์เป็นรูปแบบหลากหลาย ก็เป็นพวกกะลาแล้วก็พวก ตอนหลังเอามาผสมผสานกับพวกเครื่องหนัง แล้วก็พวกงานเปลือกหอย ก็เลยเพิ่มมูลค่าการอะไรคือว่าเพิ่มคุณค่าสินค้าขึ้นมา ได้แล้วก็ ทุกวันนี้ก็ถ้าว่า ลูกค้าอะไรสั่งทำนี่คือได้หมดนะแล้วแต่รูปแบบ
อ๋อปกติลูกค้าจะสั่งทำเป็นออนไลน์หรือว่า
ผมผมนี่ออนออนไลน์นี่ค่อนข้างน้อยนอกจากว่าจะมีเป็นพวก
มาเจอกันที่ร้านครับ
ถ้ามาเจอรูปแบบก็น่าจะมีรายละเอียดในพวก Facebook พวกไลน์ครับ
หาเขาจะส่งแบบมาให้ใช่ไหมครับ
ครับผมลูกค้าส่งแบบให้ก็ได้นะ
แล้ว เวลาที่ทำอะครับใช้เวลานานไหมครับเออ
ก็แล้วแต่แล้วแต่ชิ้นแล้วแล้วแล้วแต่ประเภทที่ว่าแล้วแต่งานที่ว่าที่ว่าต้องการ แล้วแต่ประเภทงาน
ครับพอระบุระยะเวลาได้ไหมครับว่า
ก็อ่าชุดนี้ก็ที่
เท่าไหร่บ้างครับ
อย่างน้อยมีงานสามชิ้นตัวนี้อ่ะผมเริ่มก็อยู่ที่ว่าต่อละแต่ละชิ้นก็อยู่ที่ว่าประมาณหนึ่งชั่วโมงชั่วโมงกว่า
อ๋อครับผม แล้วเศษวัสดุที่ลุงพูดถึงอะครับว่ามัน
ๆแล้วแต่ วัสดุนี้ส่วนมากถ้าเขามีมาเองนี่คือผมผมผมสามารถทำให้เขาได้เลย หรือไม่ก็ถ้าว่า
พอ
เอาวัตถุดิบที่ว่าผมมีอยู่ก็ก็คือได้ผมแล้วแต่ได้หมด
อ๋อครับผม แล้ว เอ่อวัสดุต่างๆที่ลุงใช้เนี่ยเอ่อต้นทุนเยอะไหมครับหรือว่าทำยังไงครับ
ต้นทุนไม่ไม่ไม่เยอะมากเพราะว่าวัสดุเหมือนพวกกะลานี่ส่วนมากเป็นวัสดุเหลือใช้ แต่ว่าพวกงานเครื่องหนังนี่อาจจะมีต้นทุนนิดหนึ่งเพราะว่ามันมันมันเป็น ไอผมผมต้องซื้อจำพวกหนังนั้นมามา จากท้องตลาด
อ๋อก็คืออันไหนอันไหนที่ขาดเราก็จะซื้อมาเพิ่มใช่ไหมครับ
พวกงานเปลือกหอย ใช่ ไอ้พวกงานเปลือกหอยหรือว่างานกะลาที่ว่าชาวประมงชาวบ้าน เขาเขา เขาเอามาทานแล้วก็ทิ้งทั่วไปนั้นตัวนั้นไม่ค่อยมี ไอ้ เดี๋ยวว่าต้นทุนแทบแทบจะไม่มีครับ
อ่า แล้วลุงทำคนเดียวไหมครับหรือว่าเป็นชุมชนครับ
ผมทำอยู่เป็นกลุ่มเล็กๆก็อยู่ประมาณสี่หรือว่าห้าคนนะ
อ๋อ
สี่ห้าคน
ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ โอเคครับอยากให้ลุง present สินค้าที่คิดว่าน่าสนใจที่สุดในร้านหนึ่งชิ้นครับผม
ของผมตัวเด่นที่สุดก็น่าจะเป็นพวกกระปุกเนี่ยครับกระปุกกระปุก อเนกประสงค์ทั่วไป คือแล้วแต่ประโยชน์ใช้งานเนี่ย สามารถเปิดได้หมด
อันนี้มาจากกะลามะพร้าวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นกะลามะพร้าวเลย
อ๋อ ตอนนี้ใช้เวลาทำนานไหมครับ
ตัวนี้ถ้าด้านจริงๆก็น่าน่าจะ น่าจะ ครึ่งวันน่าจะได้ครึ่งวัน
อ่าครับ พอระบุราคาได้ไหมครับ
ราคาอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาท
โอเคครับผมสุดท้ายแล้วก็อยากให้ลุงฝากอะไรเล็กๆน้อยๆถึงผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
ก็ ก็ ดีใจที่ว่าคือถ้าว่ามีคนสนใจงานงานลักษณะพวกนี้ก็คือเหมือนผมเองผู้ทำนี่ก็คือเหมือนว่ามีความภาคภูมิใจ ที่ว่ามีคนยังสนใจงานแบบนี้อยู่
ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับยินดีครับ
โอเคครับสามสองหนึ่งครับผม อยากให้พี่แนะนำเกี่ยวกับร้านค้าของพี่หน่อยครับ ว่าทำเกี่ยวกับอะไรพี่เป็นใครแล้วมีแรงบันดาลใจอะไรที่เรามาทำสินค้า OTOP อันนี้ครับ
ก็จากผู้ประกอบการของจังหวัดลำพูนนะครับจากแบรนด์ K'NESS คุณชายนะก็เสื้อผ้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของเสื้อผ้าพื้นเมืองสมัยใหม่นะก็จะเน้นในส่วนของทั้งสุภาพสตรีแล้วก็สุภาพบุรุษนะที่ร้านจะเน้นในส่วนของเอ่อเขาเรียกว่าเสื้อผ้าพื้นเมืองในแนวสมัยใหม่ก็คือมีการออกแบบจากเอ่อที่เคยมีเสื้อผ้าพื้นเมืองของของทางภาคเหนือเนี่ยนำมาประยุกต์ให้ได้ในรูปแบบของเสื้อผ้าในรูปแบบสมัยใหม่นะก็จะมีส่วนของการใช้ผ้าในท้องถิ่นนะฮะเข้ามาประกอบแล้วก็มีการตัดเย็บเองทำทำเขาเรียกว่าขั้นตอนในการผลิตเองทั้งหมดนะครับแล้วก็จะได้เป็นชิ้นงานที่นำมาขายในงาน OTOP ครั้งนี้ครับ
ครับ ทีนี้เราตัดเย็บจากผ้าอะไรบ้างครับผม
ส่วนใหญ่ผ้าของของที่ร้านนี่จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นผ้าทอมือของของจังหวัดนะครับเนาะแล้วก็ผสมกับลวดลายความเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดลำพูนก็คือการนำลายยกดอกกับผ้าย้อมสีธรรมชาตินะครับเข้ามาประกอบในในรูปแบบลักษณะของชุดที่ที่ผลิตขึ้นมา
อ่าอยากสอบถามถึงแรงบันดาลใจเริ่มต้นนะครับ ว่าเรามีแรงบันดาลใจอะไรที่มารับออกแบบตัดเสื้อครับผม
แรงบันดาลใจก็เกิดจากความชอบส่วนตัวนะครับตั้งแต่สมัยที่เรียนเนาะแล้วก็เขาเรียกว่าประสบการณ์ที่ที่ทำมานะแล้วก็เลยได้แรงบันดาลใจในการที่นำวัตถุดิบที่มีในท้องถิ่นนะครับนำมาต่อยอดเพื่อให้ได้เป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่ครับ
อ่าอยากให้พี่ฝากอะไรสั้นๆถึงผู้ชมในช่องด้วยครับ
ครับก็ฝากมามาช่วยกันอุดหนุนหน้าสินค้าของคนไทยนะที่ผลิตด้วยเรียกว่าผู้ประกอบการจากทั่วทั้งประเทศที่มารวมอยู่ที่นี่นะฮะก็ฝากไว้มาอุดหนุนนะครับมาช่วยผู้ประกอบการของประเทศของเรานะครับ
ครับสำหรับคนที่มาในงานไม่ทันนะครับ สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ไหมครับ
สั่งซื้อออนไลน์ได้ครับติดตามได้ที่ Facebook นะครับแล้วก็เข้ามาชมเขาเรียกว่างานประจำปีของเราจะจัดจัดจัดทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นก็คือจะมีสินค้ามากมายนะฮะเข้ามาฝากติดตามด้วย
ครับขอบคุณมากเลยนะครับ หนึ่งสองสามครับผม
สวัสดีค่ะ บูธเรานะคะเป็นสินค้าผ้าย้อมดินถิ่นครูบาค่ะ มาจากวัดพระพุทธบาทผาหนามอำเภอลี้จังหวัดลำพูนค่ะ สินค้าเป็นสินค้าย้อมดินค่ะ เป็นสีธรรมชาติ ไม่มีสารเคมีนะคะ สินค้าจะทำภายในชุมชนค่ะ จะร่วมกระบวนการกับผู้สูงอายุ ผู้พิการ แล้วก็เด็กๆเยาวชนนะคะ ที่ร่วมกันออกแบบผลิตภัณฑ์ค่ะ อันนี้จะเป็นสินค้านะคะ ก็จะมีงานผ้าย้อมนะคะ แล้วก็จะมีงานผ้ายกดอกค่ะ แล้วก็จะมีงานทุบลายนะคะ ใช้ใบไม้จากธรรมชาตินะคะ มาทุบให้เกิดสีตามใบเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ครับ อยากฝากอะไรถึงผู้ชมทางช่องไหมครับ
สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมที่บูธ เค บี โอ ห้าสิบสาม ได้เลยนะคะ สินค้ามีเยอะแยะมากมายให้เลือกชมเลยค่ะ
โอเคครับ เริ่มได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ เรามาจากร้านภูไทฝ้ายงามอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ มีผลิตภัณฑ์ที่จะมาแนะนำเป็นผ้าห่มค่ะผ้าฝ้ายทอมือค่ะ ซับน้ำดีเคยใช้ดีนะคะ ใช้คลุมโต๊ะคลุมเตียงได้ค่ะพกพาสะดวกค่ะ ผมบนรถบนโซฟาห้องนั่งเล่นได้นะคะ เราวัวตัวใหญ่ คุณสมบัติของเขาก็คือยิ่งซักยิ่งนุ่มนะคะค่ะ ใช้ทนค่ะอายุการใช้งานอยู่ได้นานค่ะสี่ปีห้าปีซักเครื่องได้นะคะ ผ้าฝ้ายทอมือนะคะ
โอเคครับ เริ่มได้เลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะร้านดารานาคีนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ของเราจะเป็นผ้าหมักโคลนย้อมสีธรรมชาติจากจังหวัดบึงกาฬค่ะ ก็ที่เรื่องราวความเป็นมาของผลิตภัณฑ์ของเราก็คือเป็นการนำวัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชนค่ะ ก็คือโคลนแม่น้ำโขงมาใช้ในการย้อมแล้วก็หมักผ้าเพื่อช่วยทำให้ผ้าฝ้ายมีความนุ่มค่ะ แล้วก็แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย แล้วก็ของฝากของที่ระลึกจากบึงกาฬค่ะ
อ๋อ อันนี้ทำมานานหรือยังครับ
ทำมาดั้งเดิมเนี่ยคือเป็นที่บ้านเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอยู่แล้ว ก็ทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ค่ะ ก็ก็รุ่นแรกรุ่นคุณยายก็นานมากแล้ว แล้วทีนี้เราก็มารับช่วงต่อตอน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ก็จนถึงวันนี้ก็ แปดเก้า ปีแล้วค่ะ ก็ประมาณแปดปี
โอ้ เวลาทำครั้งหนึ่งอะครับ มันต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้างครับผม
กระบวนการเราก็มีการแบ่งหน้าที่กันตามความถนัดนะคะ เราก็มีการย้อม การเตรียมเส้นใยค่ะ แล้วก็นำเส้นใยเนี่ยไปปั่นใส่หลอดนะคะ แล้วก็ไปค้นเครือหูกค่ะ กำหนดลวดลายของผ้า หลังจากหลังจากนั้นก็ไปส่งทอ ทอตามหมู่บ้านต่างๆ แล้วก็นำมาแปรรูปตัดเย็บที่กลุ่มอีกรอบหนึ่งค่ะ
อ่า อยากเอ่ออยากให้พี่แนะนำเกี่ยวกับสินค้าที่น่าสนใจสักชิ้นหนึ่งครับในร้านครับผม
ได้ค่ะก็จะเป็นเสื้อผ้าแปรรูปสีธรรมชาตินะคะ ก็งานของเราเนี่ยจะย้อมสีธรรมชาติที่เป็นแนว earth tone ค่ะ อย่างชุดเนี่ยของผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นสีเทาได้จากโคลนแม่น้ำโขงนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลจากเปลือกต้นชมพู่ป่าค่ะ ส่วนของคุณผู้ชายเรามีทั้งของผู้ชายผู้หญิงนะคะ ก็จะย้อมจากครามแล้วสีฟ้านะคะ แล้วก็คลั่งค่ะสีชมพู ก็เป็นสีจากวัสดุธรรมชาติทั้งหมดเลยค่ะ
อ่า สุดท้ายนี้อยากให้พี่ฝากอะไรถึงผู้ชมทางช่องด้วยครับ
ค่ะก็อยากขอฝากคนไทยทุกคนนะคะ ให้มาช่วยกันสนับสนุนผ้าไทยรวมถึงสินค้าที่เป็นงาน handmade ของคนไทยนะคะ เพราะว่าสิ่งนี้ก็คือเป็นเหมือนมรดกทางภูมิปัญญาที่ถ้าเกิดว่าเราไม่สืบทอดต่อก็งานเหล่านี้ก็จะสูญหายไปนะคะ ก็อยากจะขอทุกคนนะคะ ให้ช่วยกันสนับสนุนนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนชุดชั้นในจังหวัดชัยภูมินะคะ ของเราจะมีผ้าทอมือนะคะนี่ค่ะ ทอกันเองนะคะ ใส่ดีนะคะ เป็นผ้าแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะคะ ใส่ได้ประมาณสี่สี่ถึงห้าปีขึ้นไปนะคะ คุณภาพดีราคาย่อมเยาอะค่ะ ส่งทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ขอเชิญลูกค้ามาซื้อได้นะคะ วันนี้วันสุดท้ายเลยค่ะ อยู่ที่ Challenger หนึ่งนะคะ เสาร์ที่สิบสี่บูธที่ เอ็ม ที่ยี่สิบนะคะ ขอบคุณนะคะ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสมชายยกิจนะครับจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปเสื่อกกบ้านบางพวงนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับอ่าเราสินค้าที่เราจำหน่ายก็จะมีเป็นพันธุ์เกี่ยวจากต้นกกนะครับ ก็จะมีกระเป๋า กล่องเองมาสงแล้วก็ รองเท้า แล้วก็จะมีอีก หลายชนิดนะครับ ที่เรายังไม่ได้เอามานะครับอ่าถ้ายังไงสนใจก็ติดต่อได้ครับทางเพจเสื่อกกบ้านบางพวงครับผม จังหวัดปราจีนบุรีครับขอบคุณครับ
ค่ะจากวิสาหกิจชุมชนยาสีฟันสมุนไพรเอนไซเฮิร์บนะคะ
ครับ
สินค้าของเรามีเริ่มต้นจากยาสีฟันค่ะ เป็นยาสีฟันที่ไม่เหมือนคนอื่น มีสมุนไพรถึง แปด ชนิดนะคะ และผสมเอนไซม์จากแกนสับปะรดค่ะ ช่วยในเรื่องรักษาเหงือกรักษาฟัน แล้วก็ปวดฟันเสียวฟันได้ดีค่ะ จากนั้นสินค้าล่าสุดจะเป็นนวัตกรรมคือสินค้าสินค้าของเซรั่มโลตัสมิลนะคะ ตัวนี้ทำมาจากบัวของบึงบัวเพชรของจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ สินค้าเรามีมากกว่า สิบสาม ตัวนะคะ ยังไงก็ขอมาเชิญชมที่บูธ เค บี โอ ยี่สิบสอง เมืองทองธานีค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับ อยากให้พี่แนะนำตัวเอง แนะนำร้านค้าหน่อยครับผมว่าทำอะไรเป็นใคร แล้วก็เริ่มต้น OTOP ได้ยังไงครับ
โอ้ค่อนข้างยาวนาทีเดียวไม่น่าพอแน่ๆเลยอ่าพี่ชื่อเดียวครับทำ Auto Farm Studio งานที่พี่ทำเนี่ยคือธรณีอาร์ตนะครับคือการนำของเสียเนี่ยมาสร้าง value ใหม่ตามคอนเซ็ปต์ก็คือ from waste to value คือเราเอาของเสียจาก พื้นบ้านเราจากของเสียของเศษเครื่องปั้นดินเผาเศษเซรามิกเศษหินเศษอิฐเศษปูนที่เป็นขยะรอบตัวครับมาทำงานผ่านกระบวนการที่เรียบง่ายอย่างที่เห็นนี่แหละว่า กระบวนการของเราก็คือการเขียนกาวลงไปแล้วก็โรย แล้วก็เคาะออกแล้วก็สร้างงานเหมือนมันเหมือนเด็กๆเล่นโรยกากเพชรนี่แหละแต่ว่าเราเปลี่ยนจากกากเพชรเนี่ยเป็นเป็นเป็นของเหลือใช้ของรอบตัวที่เป็นขยะละก็เก็บมามาทำ
อ่าพวกขยะพวกเอ่อของเหลือใช้ที่เก็บมาทำอะครับเอามาจากตรงไหนบ้างอะครับ
โอ้รอบตัวมากๆเลยอย่างเช่น ใช้คำว่าข้างบ้านได้เลย เพราะว่าบ้านเนี่ยทำเครื่องปั้นดินเผาไม่ไม่ใช่บ้านพี่นะหมายถึงชุมชนน่ะชุมชนน่ะทำเครื่องปั้นดินเผาแล้วก็จะมีเศษหินจากบริเวณลำตะคองที่เขา เป็นอุตสาหกรรมครัวเรือนก็คืออุตสาหกรรมที่สลักพระสลักงานประติมากรรม นะครับแล้วก็เศษอิฐเศษปูนที่เราเจอได้ทั่วไปนี่แหละบ้านไหนก็มีนะบ้านแบบ รื้อกำแพงรื้อผนังอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเศษของขยะเยอะแยะเลย
อ่าครับผมทีนี้สิ่งที่พี่ทำอะครับเอาพวก อ่า เศษ เศษส่วนเหลือที่ไม่ได้ใช้แล้วอะครับเราเอามาทำเป็นอะไรบ้างครับผม
อืม เอามาทำอะไรบ้างใช่ไหมงานธรณีอาร์ตเนี่ยทำได้หลากหลายที่เห็นเนี่ยที่ที่ส่วนหนึ่งที่ทำเนี่ย ก็ทำเป็นพวกงาน เครื่องประดับ เครื่องประดับพวงกุญแจ สร้อยคอ สร้างเป็นแจกันสร้างงานศิลปะสร้าง โอ้ตอนนี้ทำหลายอย่างเหมือนกันครับมันมันทำได้หลายอย่างอ่ะเอออยู่ที่ว่าเราจะไปต่อยอดแบบ
อืม
แบบทางไหนกัน
คือแต่ละอย่างอะครับไม่ว่าจะเป็นเจกันสร้อยคอหรือพวกจานอะไรแบบเนี้ยมันใช้วัสดุเดียวกันไหมครับหรือว่าแตกต่างกันหรือมันแล้วแต่เลย
แล้วแต่แล้วแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำบนวัสดุอะไรอย่างเช่นตอนนี้พี่ทำบนไม้นะทำบนแผ่นไม้ ล่าสุดก็ทำบนทองเหลือง เออเราใช้ body เป็นทองเหลืองแล้วก็ขึ้นงานสร้างงานขึ้นมาตอนนี้หลักๆวัสดุจะเป็นสองอย่างคือไม้กับทองเหลือง เออสองอย่าง
อ่า ทีนี้อยากให้พี่นำเสนอสินค้าเด่นของร้านนะครับสัก
โอ้ สินค้าเด่นของร้านเหรอ
สองชิ้น
สินค้าเด่นของร้าน อยู่ตรงพรีเมียมอ่ะที่ไม่มีไอ้ปิ๊กปิ๊กหยิบไอ้พวงกุญแจอันนี้ให้พี่ก็ได้อันที่เป็นรูปเฉดเหยียดกลางสีเทา เออไม่ไม่อันนั้นอันนั้นเออนั่นแหละ ตอนนี้คือทำชิ้นนี้ทำทำเป็นพวงกุญแจก็คือจะมีเวสจากเศษหนังด้วยก็คือร่วมงานกับแบรนด์สุกๆดิบๆให้เขาทำใช้หนังที่เหลือของเขาอะเศษหนังเนี่ยทำพวงกุญแจอันนี้ก็จะมาจากเศษอิฐเศษปูน เป็นพวงกุญแจที่ไว้ใช้งาน ด้านหลังนี่ยังไม่ได้ติดแท็กที่ใส่อะสำหรับพวกใส่นามบัตรใส่อะไรพวกเนี้ย
อ๋อ อันนี้ราคาเท่าไหร่อะครับ
เอ่อสามร้อยห้าสิบครับ
อ๋อใช้เวลาทำนานไหมครับ
โหนานอยู่ นาน นานแบบตอบยากเหมือนกันว่า ว่าใช้เวลาเท่าไหร่แต่นานนานอยู่
เป็นเดือนไหมครับ
วันหนึ่งทำได้ไม่ถึงวันหนึ่งทำได้ไม่กี่ชิ้นเอง คือ ที่เป็นวันเนาะวันหนึ่งถ้าขยันนั่งทำก็น่าจะได้ประมาณสัก สักเจ็ดอันไหมน่าจะประมาณนี้นะ
อ่า
ไม่เกินเนี้ยไม่เกินเจ็ดอันหรอก
ครับทีนี้เราเข้ามาสู่ OTOP ได้ยังไงอะครับ
โอ้เข้าสู่ OTOP เหรอก็ ก็สมัครนี่แหละไปไปสมัคร OTOP กับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด แล้วก็ตามกระบวนการก็สมัครแล้วก็ค่อยๆ เรียนรู้ผ่านกระบวนการ อบรมอะไรอย่างเงี้ยเออมาเรื่อยๆ
ครับสุดท้ายแล้วครับก็อยากให้ฝากอะไรบางอย่างถึงผู้ชมทางช่องด้วยครับ
อ่าอยากจะฝากบอกว่า upcycle เนาะเป็นเทรนด์โลกที่กำลังมาแล้วก็ เชื่อว่าทุกคนเนี่ย มีวิธีการแล้วก็มีกระบวนการที่จะสร้าง สร้างสรรค์คอนเซปต์อะไรแบบเนี้ยเยอะแยะอยู่ที่ว่าคุณจะไป คุณจะไป way ไหนใช้ใช้เศษวัสดุหรือของที่คุณหาได้รอบตัว มาทำงานอย่างไรมาต่อยอดมูลค่าหรือไปสร้างแบบคุณค่าในในทิศทางไหนผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ย ทำได้แล้วก็ มีแนวทางเพราะว่าของรอบตัวพวกขยะพวกนี้ ไม่ได้จำกัดแค่เศษของเครื่องปั้นดินเผาหรือเศษอิฐเศษปูนนะเศษพลาสติกเศษผ้าเศษหนังเศษทุกอย่างอ่ะมันเอามาทำงานได้หมดอ่ะ
อ่า ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมครับ
โอเคครับ อยากจะขออนุญาตสัมภาษณ์พี่นิดนึงนะครับ อยากให้พี่แนะนำร้านค้าแล้วก็แนะนำตัวครับ เบื้องต้น ครับ ว่าพี่ทำอะไรบ้างแล้วก็ เอ่อเริ่มต้น ตัวสินค้าขลุ่ยไทยราชายตนะนี่ได้ยังไงครับ
อ๋อ เจ้าของต้องอยู่ซะด้วยสิ เลิก วิธีทำเหรอ
อ่าอยากจะถามว่าแรงบันดาลใจอะครับ ในการเริ่มต้นธุรกิจนี้มาจากอะไรครับผม
อ๋อ ชอบดนตรี ช่างที่ทำอะก็ชอบดนตรี ก็ชอบขลุ่ยเป่าขลุ่ยอะไรเงี้ย
อ๋อ แล้วก็ พี่เป็นนักดนตรีมาก่อนไหมครับ
ไม่ได้เป็นอ่ะ อันนี้เป่าไม่เป็นแต่คนที่ทำอ่ะเจ้าของอ่ะเขา กลับต่างจังหวัดเนี่ยเขามาพรุ่งนี้
อ่า
อ่า นี่มามีหน้าที่ขาย
<laughs> อย่างนี้แล้วคุย
เออ
คุยหนึ่งลำนี้ทำจากอะไรครับผม
เอ่อทำจากไม้เนื้อแข็ง
ครับ
อ่า ไม้เนื้อแข็ง ก่อนนั้นก็ต้องเป็นไม้ท่อนอย่างนี้ก่อน แล้วก็ไป ผ่าแล้วก็ไปกลึง
อ่า
กลึงแล้วก็มาเจาะ เจาะให้เป็นรูรูตรงกลางเนี่ย เสร็จแล้วถึงจะเอาไปกลึงอีกทีนึง
ครับ
กลึงทีเสร็จแล้วกลึงให้มันเราเล็กขนาดเนี้ยเราขนาดนี้ เสร็จแล้วก็ไปเจาะรูรูนิ้ว แล้วก็ไปแต่งดาบ ทำเอ่อแกะปากนกแก้วแล้วก็ใส่ดาบแต่งเสียง
อ่า
แล้วก็พอได้เสร็จแล้วก็มาขัดอีกทีนึงขัดให้มันเรียบ
ครับ
จะเป็นหนึ่งเรา
ครับ แล้วหนึ่งเรานี่ใช้เวลาทำนานไหมครับ
เอ่อ ประมาณอย่างป้าเขาสั่งทำประมาณสองสามวันน่ะ
อ่า
ทำมันก็เพราะเจาะมันก็ใช้เวลา อย่างเจาะนี่ก็ประมาณครึ่งครึ่งชั่วโมง แล้วก็ทำในนี่อีกอ่ะ
ครับ
วันหนึ่งมันก็เสร็จอ่ะ ทำวันหนึ่งก็เสร็จ
อยาก
ถ้าถ้าเรามีเวลานะทำแบบจริงจังเลยนะก็เสร็จ
ครับอยากสอบถามเพิ่มเติมครับว่าขลุ่ยราชายตนะเนี่ยต่างจากขลุ่ยทั่วไปยังไงครับ
อ่านจากคุยทั่วไปยังไงเหรอ เอ่อ คุยมันก็เหมือนกันน่ะ
เสียงหรืออะไรแบบนี้มันต่างไหมครับ
เอ่อมันก็มีสูตรของเขา สูตรของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
อ่า
อันนี้คีย์ตรง เสียงเขาเรียกอะไร คีย์ตรง
โอเค สุดท้ายแล้วครับ อยากฝากอะไรถึงผู้ชมทางบ้านไหมครับ
โอ้ เขินจังเลย พูดไม่ค่อยจะเป็นด้วย ก็ฝากให้มาอุดหนุนหน่อยนะคะ งานจะหมดวันที่ วันอาทิตย์นี้แล้ว
ครับ
จะให้มาอุดหนุนหน่อย เสียงดีคีตรงค่ะ
ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการมาดูงานสินค้า OTOP ในปีนี้นะครับ ก็ ว่าคลิปนี้นะครับเป็นคลิปจบที่ผมอยากจะพูดถึงความรู้สึก หรือว่าความคิดเห็นของตัวเองที่ได้มาดูงานสินค้า OTOP ในปีนี้นะครับ อย่างแรกเลยอ่ะผมมีความรู้สึกว่าผมได้ความรู้แล้วก็ได้เห็นสินค้าใหม่ๆที่เป็นนวัตกรรมของประเทศไทยนะครับ แต่ว่า มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าน่าเสียดายนิดนึงตรงที่สินค้าเหล่านี้นะครับ ไม่ได้รับการประชาสัมพันธ์ หรือการนำเสนอสู่ สังคมเพียงพอนะครับ ก็เลยทำให้ผมมีแรงบันดาลใจนะครับ ในการทำคลิปวิดีโอชุดนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วย ประชาสัมพันธ์สินค้า OTOP นะครับ ให้กับ พี่ๆร้านค้านะครับ ที่เอาสินค้ามาขายกันในงาน แล้วก็ ถึงแม้ว่าผมจะเป็น ช่องเล็กๆนะครับ แต่ว่าก็รู้สึกยินดีมากๆที่ได้ทำอะไรดีๆแบบนี้นะครับ สำหรับในคลิปถัดไปนะครับ ผมมีสินค้าที่จะมานำเสนอเพื่อนๆด้วย ก็ฝากติดตามวิดีโอคลิปถัดไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ บ๊ายบาย